สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็ พามาดูความน่ารักนะคะของ น้องหมูยอนะคะ วันนี้ต้าวหยองเลี้ยงน้องด้วยแต่งหน้าด้วยนะคะ ดูนะคะ เป็นพี่ที่น่ารักมากนะคะ สอนน้องนะคะ ดุน้องก็ดุนิ่มๆนะคะ หมูยอก็เด็กกำลังซนวัยน่ารักอยากรู้นะคะ อยากเห็นนะคะ ก็ยังไงก็เข้าไปชมคลิป
สวัสดี 2,000 คนครับสวัสดีครับ
ได้นะคะน้องต้าวหยอง
มากับหมูยอน่ารักมากขอบคุณนะ
เลี้ยงน้องหมูยอนะคะ
บัตร บ่ได้หยอกบอกจากใจ อยากถามบอกว่า ทำไมหมูยอได้มาส่งพี่ครับก็เลยได้มาเลย
ฟาดหัวฟาด มันกินได้ยังอ่ะ อร่อยนะ อร่อยมากหวาน เอา ไว้ตรงนี้แล้วกันกินดิ
ไว้ ไว้ใครมาอ่ะ
ครับยังไว้พี่
ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงพี่บี
เฮ้ย ใครอ่ะใครอ่ะ
บี
ใครอ่ะเฮ้ยเขินเขิน เขินใช่ไหม มาได้ไงอ่ะ กูอยากมากับใครครับ หมูยอ หมูยอกับใครครับ กูอยากมากับพ่อครับ
น้องมีข้าวยัง
ยังเลย
ปิด
แต่ 2 ทุ่มใช่ไหมแต่รุ่นตีแต่งหน้ายัง
ไลฟ์สดฟรีทั่วโลกอ๋อ
วันนี้ไม่มีเรา อีก
แล้วยังไม่ได้เชิญเลยเราจะอ่อนนี้นะ
ค่ะ
ช่วย
เอา
อะไร
ห้วยแบบไหนเนี่ย ทำไมห้วย โอ้ยขอกินสามคำ
มันจะตกยอด อย่าสั่นมันจะตก
แก่
อย่าจับแรงนะ มันจะตก
หมูยอ ไปกินข้าวมายังพี่นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บาย
สีถูกใจไหม
มันจะตกนะ
ดอก เออตกก็สวย
ถ้าตกตีเลยนะ
เท่าไหร่แล้วหมูยอมากับใครคะ
160ไงซื้อตามเธอไง
มันไม่เกี่ยว
แค่คนละสีไม่เกี่ยวเหรอคะ
ใช่ฉันเลือกคนละสีมา
แค่มาชง
พ่อเลี้ยงกับแม่เขียว
เอาแล้วด้วย
แล้วกลับกับใครอ่ะ
กับพ่อเลี้ยง
เอา
กลับเอง
อยู่ด้วยไหมไปด้วยไหม
ไป ครับก่อน
เห็นปลาวาฬไหม
เป็นปลาวาฬ
เห็นไหมเมื่อกี้
เห็น
มันเป็นตัวสีอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวสีอะไร
ไม่รู้อ่ะ